มาดูกันต่อที่คำสั่งอีกคำสั่งหนึ่งนะครับ เป็นคำสั่งที่มีชื่อว่า mirror นะครับ บางท่านก็เรียกว่าการกลับวัตถุ การสะท้อนวัตถุบ้างนะครับ หลักการก็คล้ายกับการส่องกระจกนะครับ สิ่งที่เราเห็นในกระจกนั้นก็จะสะท้อนออกมานั่นเองนะครับ ก็หลักๆแล้วมีอยู่2วิธีก็คือการ mirror โดยไม่ลบต้นฉบับ และก็ลบต้นฉบับนะครับ วิธีการก็คลิกที่คำสั่งได้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นคีย์ลัดนั้นก็พิมพ์ตัว mi ลงไปนะครับ จากนั้นก็เลือก Object ที่เราต้องการจะเลือกนะครับ ในที่นี้เดี๋ยวผมเลือกทั้งหมดเลยนะครับ ผมคลิกคุมทั้งหมดเลย จากนั้นนะครับก็จะปรากฏส่วนของ select object ขึ้นมานะครับ ถ้าไม่ต้องการเลือกแล้วก็ enter จากนั้นก็เลือกในส่วนของ first point นะครับ ก็คือจุดที่เราใช้ในการอ้างอิงสำหรับการ copy หรือว่าการคัดลอกนะครับ เลือกได้นะครับ แล้วก็สำหรับจุดอ้างอิงนั้นอาจจะไม่จำเป็นที่ต้องเลือกตามจุดที่อยู่บนชิ้นงานก็ได้นะครับ ถ้าเราต้องการที่จะสะท้อนเป็นแนวตรงนะครับ ก็สามารถที่จะสร้างหรือว่าคลิกในส่วนของเส้นตรงขึ้นมาได้เลย จากนั้นโปรแกรมถามเรานะครับว่าต้องการลบต้นฉบับหรือเปล่านะครับ แบบแรกเราจะไม่ลบนะครับ ก็พิมพ์ตัว n ลงไปนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็เป็น n อยู่แล้วนะครับ ผม enter เลยครับ แล้วก็ลองซูมดูนะครับ นี่ก็จะเป็นการ mirror ชิ้นงานทุกอย่างเลยนะครับ ที่สะท้อนออกมานะครับ ผมกด Ctrl Z กลับคืนไปก่อนนะครับ จากนั้นลองมาดูนะครับว่าถ้าต้องการสะท้อนแล้วก็ลบต้นฉบับนั้นจะทำอย่างไรนะครับ หลักการก็คล้ายๆกันครับ วิธีการก็เลือกชิ้นงานก่อนก็ได้นะครับ จากนั้นก็จะมาเลือกคำสั่งนะครับ คลิกที่ mirror ครับ แล้วก็กำหนดจุดอ้างอิงนะครับ ผมจะลองกลับทิศทางดูบ้างนะครับ ผมเลือกจากด้านหลังตรงนี้นะครับ คลิก1ครั้งนะครับ แล้วก็วางไปเลยนะครับ และในส่วนนี้นะครับ เมื่อตอนแรกเราตอบ no นะครับ เปลี่ยนเป็นตอบ yes นะครับ พิมพ์ y ลงไปครับ แล้วก็ enter ก็จะเป็นการลบต้นฉบับทิ้งไปนะครับ ก็จะได้ส่วนของการสะท้อนออกมา ซึ่งส่วนของการสะท้อนนั้นนะครับ ผมพิมพ์ z นะครับ แล้วก็ซูมให้ดูนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าการสะท้อนนั้นจะเป็นการกลับด้านนะครับนำเอาไปใช้กันดูนะครับสำหรับคำสั่งนี้ก็ถือว่าใช้งานได้อย่างดีเลยนะครับ มาดูกันต่อนะครับที่คำสั่งที่เราจะใช้ในการสร้างวัตถุใหม่ขึ้นมาเพื่อที่จะขนานกับวัตถุที่เราเลือกนะครับ ก็สร้างทุกอย่างขึ้นมาคล้ายกันนะครับ แต่ว่าส่วนที่แตกต่างก็คือส่วนของ distance นะครับหรือว่าระยะการวางวัตถุนั่นเองนะครับ ในที่นี้นะครับเราจะใช้คำสั่งนี้ครับ offset นะครับ คลิกลงไป 1 ครั้งนะครับ เมื่อเราคลิกแล้วนะครับ ก็จะปรากฏในส่วนของคำสั่งให้เราระบุระยะนะครับ ซึ่งในที่นี้ผมจะใส่ 0.5 ลงไปนะครับ แล้วก็ enter ส่วนต่อไปก็จะเป็นการเลือก Object ที่เราต้องการจะสะท้อนนะครับ ผมคลิกลงไป 1 ครั้งนะครับ เมื่อคลิกไปแล้วนะครับ ส่วนสำคัญที่สุดเลยก็คือจะสะท้อนด้านในหรือว่าจะสะท้อนด้านนอกนะครับ ถ้าสะท้อนด้านนอกก็คลิกที่พื้นที่ด้านนอก ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าต้องการออกจากคำสั่งก็คลิกที่ exit นะครับ หรือว่าคลิกขวาแล้วก็ enter ก็ได้เรียบร้อยแล้ว เอาละครับ ต่อไปเราลองมาสะท้อนเข้าไปด้านในกันดูนะครับ ก็คลิกที่ชิ้นงานก่อนและ enter ได้เลย เพราะเราอยู่ในโหมดของ offset อยู่แล้วนะครับ จากนั้นระยะก็เท่าเดิมครับ แล้วก็ส่วนต่อไปก็คลิกที่ด้านใน เห็นไหมครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถที่จะคลิกที่ชิ้นงานต่อนะครับ แล้วก็คลิกเข้าไปได้เรื่อยๆเลยนะครับ เพราะว่าเรายังอยู่ในส่วนของคำสั่งเดิมนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นการทำงานอีกวิธีหนึ่งที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ ลองนำเอาไปใช้งานกันดูสำหรับคำสั่ง offset นะครับ